ผมอ่ะเป็นคนที่กะจังหวะยุงได้เว้ย
เออ
แต่ว่าถ้าเป็นแมลงวันอ่ะ
โอ้โห
แมลงวันอ่ะผมยอมมันจริงๆมันเป็นสัตว์ชนิดเดียวในชีวิตที่ผมรู้สึกว่ายอมว่า
เออ
อืม
เออ
มันสามารถ
หลบ
ล็อกหลบได้
อืม
นึกว่าเมสซี่มาเอง
อ๋อเหรอ
คือถ้าเราตบซ้ายมันไปขวาถ้าเราตบขวามันไปซ้ายเหมือนมันรู้ว่าเราจะมูฟไปทางไหน
เออ เออ อ่า
อืม
แมลงวันเนี่ยเก่ง
อืม
ยอมรับว่าเก่งแต่ยุงเนี่ยส่วนมากเนี่ยถ้าอามาต้องแยกก่อนคุณผู้ฟังนึกภาพยุงที่กินเลือดเราอิ่มๆแล้ว
ครับผม
อ่า
จะเป็นยุงที่อ้วนฉุ
อ่
เออ
จะเป็นยุงที่บินช้าอ่ะอันเนี้ยโอกาสตายของผมเพิ่มขึ้นมาเป็น
า อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยตายแน่ๆถ้ามากินเลือดเราเนี่ยถ้ามากินเลือดผมเนี่ยคุณตายแน่ๆเพราะว่าคุณจะ
อ่า
เออ
บินช้าแต่ถ้า
ครับ
เออ
เป็นยุงหนุ่มเป็นยุงที่แบบว่าหิวกระหาย
ไฟแรง
เออ
ในท้องยังว่างอยู่อันนี้มันจะรวดเร็วขึ้นมาหน่อย
อ่า อ่า
เหมือนแบบมันไม่ได้แบกอะไรมาไง
ไม่ไม่แล้วผมสงสัยทำไมคุณเล่าด้วย passion วะ
ก็ผมเนี่ยเป็นคนที่โดนยุงกัดบ่อยผมเลือดกรุ๊ปโอ
อ๋อ อ่ะ
เออ
เฮ้ยเกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่เกี่ยวไง
อ๋อ
คือเหมือน คือบอก